สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาโปรโมชั่นครับผมสำหรับช่วงเย็นของวันศุกร์ครับผมราคา200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยนะพี่นะวันนี้ได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินมาหลายองค์อยู่นะเดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมเผื่อถูกใจองค์ไหนนะพี่นะ ในองค์นี้จะเป็นหมายเลข1นะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข1ครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเหมือนเดิมครับผม หารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผมนี่ องค์นี้หมายเลข1นะพี่นะนี่200 บาทครับผม นี่200 บาทนะพี่นะหมายเลข1ครับผมต่อไปเป็นหมายเลข2เป็นสิ่งไม้แกะนะพี่นะนี่เป็นสิ่งไม้แกะกระเช้าเดิมๆแบบนี้เลยเขาเลี่ยมพลาสติกทับไว้นะพี่นะเห็นไหม เก่าๆแบบนี้เลยครับผมเนี่ยครับเหือครับใครจากการใช้งานนะพี่นะเนี่ย ดู กระเช้าเห็นไหมกระเช้านี้ไม่ใช่ว่าแบบว่า จะเรียกยังไงดูศิลปะนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ศิลปะการแกะเขาเนี่ยเห็นไหม คือผ่านการใช้งานมาจะเป็นพวก เขาเรียกอะไรนะไม้นิ้วดำหรือเปล่านะเพราะว่าเราจะออกโทนสีดำๆนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือใช้มาจริงๆครับผมเนี่ย200 บาทครับผมรายการที่2เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่3เนี่ยจะเลี่ยมแบบว่าเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหม เลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้เลย เป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้าครับผมรายการที่3นะพี่นะ นี่ครับ เลี่ยมจับขอบเดิมๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะเห็นไหม เนี่ย200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่4ครับผม อันนี้เป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่4200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่5 ครับ200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรครับผมรายการที่6ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะพี่นะ รายการที่6นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นหมายเลข7ครับผมนี่หมายเลข7จะเป็นแป๊บนึงนะเก็บของแป๊บนึง นี่หมายเลข7จะเป็น สมเด็จพุทธกวักหลวงพ่อกวยนี่สมเด็จพุทธกวักหลวงพ่อกวยหมายเลข7ครับผม ครับ200 บาทครับผมหมายเลข7ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข8ครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข8ครับผมองค์นี้ ครับ200 บาทครับผมหมายเลข8ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหมายเลข9ครับผมนี่เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหมายเลข9นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข9ต่อไปเป็นหมายเลข10จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข10นะพี่นะนี่200 บาทครับผมหมายเลข10ต่อไปเป็นหมายเลขที่11อาจจะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเกษมครับผมนี่ พระเนื้อผง หลวงพ่อเกษมนะพี่นะ ครับ200 บาทครับผมหมายเลข11ต่อไปเป็นหมายเลข12อาจจะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครับผมหมายเลข12ครับผม ครับ200 บาทครับผมหมายเลข12ต่อไปเป็นหมายเลข13จะเป็นเหรียญ อนุสรณ์100 ปีสมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่นะปี15ครับผมนี่ หมายเลข13ครับผมรายการนี้ นี่ครับนี่ เป็นเหรียญอนุสรณ์100 ปีนะพี่นะนี่ สมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่นะนี่ ปี2515ครับผม200 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลข14ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข14ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข15ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข15ต่อไปเป็นหมายเลข16เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม นี่รุ่นปิตุภูมินะพี่นะ นี่ ครับ200 บาทครับผมหมายเลข16ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลข17ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข17ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวหมายเลข18ครับผม เป็นเหรียญเจ้าสัว เจ้าคุณธงชัยครับผมวัดไตรมิตรครับผมนี่ หมายเลข18ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข18ต่อไปเป็นหมายเลข19จะเป็นเหรียญเป็นพระผงสุพรรณเนี่ย เป็นพระผงสุพรรณหมายเลข19ครับผม เลี่ยมเก่าๆวินเทจมาแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ย นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อมุ้ยครับผมหมายเลขที่20สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยครับผมหมายเลขที่20ครับผมรายการนี้ นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่20ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรหมายเลขที่21ครับผม ปี09ครับผมเนี่ย นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่21ต่อไปเป็น พระพุทธชินราชอินโดจีนหมายเลขที่22ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่22ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่23ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหมายเลขที่24ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่24ต่อไปเป็นพระสมเด็จ9ชั้นหลวงปู่เทียนนะพี่นะนี่ หมายเลขที่25สมเด็จ9ชั้นหลวงปู่เทียนครับผมนี่ ฝังตะกรุดนะพี่นะนี่ครับ หมายเลขที่25ครับผมรายการนี้ นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตหมายเลขที่26ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่26ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทบหมายเลขที่27ครับผม นี่ปี16นะพี่นะนี่ หมายเลขที่27ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่28เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวย หมายเลขที่28เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมหมายเลขที่28ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงครับผม นี่ หลวงพ่อทับนะพี่นะ หมายเลขที่29ครับผม นี่มีรอยจานบางๆนะพี่นะเห็นไหมเก่าๆเลย นี่ รายการที่29ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30จะเป็นสมเด็จวัดเกตครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่30ครับผมนี่200 บาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ